สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย FC ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุคนนะครับเนาะ วันนี้เสี่ยบอยหมูสดยืนอยู่ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านจำปาดงนะครับเนาะนาย ยุทธศักดิ์คุณมีนะครับเนาะหรือผู้ใหญ่บ้านเมานะครับทาง จำปาดงนะครับเนาะ มื้อนี้เสี่ยบอยหมูสดจะพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งครับอยู่ข้างในโอ้ยคนหลายนะครับเพิ่นกำลังโซเลกันครับคุยกันเนาะครับเนาะว่าเรื่องอะไรนะครับเนาะเสี่ยบอยหมูสดจะพา FC เข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะครับเนาะแต่ว่าซุบซิบไว้ก่อนนะครับเนาะว่าจะคืองานอะไรครับ จะมีงานใหญ่เกิดขึ้นที่บ้านจำปาดงครับ FC ว่ามันคืองานอีหยังเขาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในพร้อมๆกันครับ FC ไป
บอย
ใส่บอยสิเลขที่บัญชีถึงได้โอนพิษชีวิตเปลี่ยนเลยเอาไล่ไล่ไล่
เดี๋ยวเด้อ
ใช่แม่นบ่
เจ้าภาพโอน
เงินในบัญชีผมจะสิฮอดนะ
มีเป็นล้าน
สลิป
โอนส่งสลิปไปเลยเนาะ
มาเข้าเครื่องพี่แล้วสิส่งให้ไว้
ครับ ครับผม
ว่าสิจำเงินสิอัน บอยศิริชัยนะครับ
ที่ว่าอันที่คุยทางไลน์เมื่อ
ที่คุยทางไลน์เมื่อเช้านี่นะครับ
เอาส่งอีเมลค่อยบอกสิเพื่อจะส่งค่อย
ครับสกลนครครับ
ส่งไม่เป็นนะ
ค่อยสิส่ง
ครับได้ครับผมจะโอนแล้วก็ส่งสลิปมาเลยครับผมวันที่6 มกราคม 67เป็นว่า
แม่นครับผม
ส่งหาก็ตื่นแท้
เอาโอเคเดี๋ยวผมจะส่งไปเดี๋ยวนี้แหละนะ
งานมันหลายมันก็มา
เอาโอเคครับ
เดี๋ยวนี้สิโอนเดี๋ยวนี้
เสียวันเดี๋ยวนี้แหละครับผม
วันนี้เราอยู่ที่บ้านจำปาดงนะครับเนาะเรามาเตรียมงานเพื่อจะ มัดจำจ้างหมอลำครับ FC ครับจ้างหมอลำใจเกินร้อยครับ นี่ครับผมก็อยู่กับผู้ใหญ่บ้านจำปาดงครับ ก็ได้ ทำสัญญาครับวันนี้จะมัดจำเนาะมัดจำค่าหมอลำครับ วันนี้ก็คณะกรรมการก็มา นั่งพร้อมเพรียงกันครับ อยู่ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านจำปาดงครับ มาถึงแล้วครับ นี่ก็คือ สัญญาเนาะอันนี้เป็นตัวอย่างครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง ตัวจริงยังไม่มาแต่ว่ากำลังจะ มัดจำครับโอนเงินมัดจำให้กับ คณะหมอลำใจเกินร้อยเนาะครับเนาะเพื่อจะมีการแสดงเกิดขึ้นวันที่ 6 ใช่ไหมครับ วันที่ 6 จะ 6 มกราปีพศ 2567 นะครับนะซึ่งตรงกับวันบุญประทายข้าวเปลือกวะครับ
ตัวอย่าง
บุญประทายข้าวเปลือกของจำปาดงด้วยอ๋อครับผม ใช้งานร่วมกันครับ FC ครับ นี่ก็คือบรรยากาศครับอยู่ที่บ้าน จำปาดงครับผมครับ เป็นยังไงแม่แดงดีใจอยู่บ่มีหมอลำมือนี่
โอ้ก็ดีใจอยู่หั่นล่ะดีใจนั่นแทนให้บ้านอยู่หั่นล่ะเนาะ
ครับ
ได้ก็ดีตัวเนาะ
โอ้ครับผมเอามือนี้กับมาเฮ็ดสัญญาเนาะมาพร้อมเพรียงใจกันเนาะครับทางชาวจำปาดงครับมือนี้กับผู้ใหญ่บ้านกับมานํกันครับเอามือเป็นยังไงครับผู้ใหญ่บ้านมือนี้ครับ
เอาวันนี้ก็มาเฮ็ดสัญญาเนาะหลังจากคุยกันแล้ว หลายอันมื้อนี้ก็เฮ็ดสัญญาจำก่อน
ครับ
จำก่อนแล้วก็ให้เพิ่นเฮ็ดสัญญาส่งกลับมาอีกเทื่อนึง
ครับ
แล้วเฮาก็เซ็น รับรองไป
ครับ
คนละมืองานกับวันที่6
ปี
6 มกรา
6 มกรา
2567
67 เนาะ
นะครับผม
จะซึ่งตรงกับไอ้บุญประทายข้าวเปลือกบ้านจำปาดงพร้อมนะครับเนาะ
แม่นๆ ครับ สิเฮ็ดพร้อมกัน
โอ้ เฮ็ดพร้อมกันเลย อ๋อ ครับผม นี่ครับ ดีใจกับชาวจำปาดงนะครับเนาะ จะมีหมอลำคณะใหญ่เกิดขึ้นเนาะครับเนาะ วันที่ 6 มกรา ปี พ.ศ. 2567 นะครับเนาะ ก็เป็นบุญประทายข้าวเปลือกบ้านจำปาดงหมู่ 6 พร้อมๆ กันเลยนะครับเนาะ FC แต่ว่าหมอลำนี้จะไปลำอยู่ที่วัดดอนสวรรค์บ้านจำปาดงนะครับเนาะ FC ครับ เป็นยังไงมาจังไงครับ จองข้ามปีเลยครับเด้อ เอา เป็นยังไง เรื่องหมอลำคณะใหญ่จำปาดงนะครับเนาะ ก็มัดจำเรียบร้อยแล้วครับ FC ครับ เป็นยังไงก็ดีใจกับชาวจำปาดงนะครับเนาะ เป็นยังไงก็ต้องขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเนาะ คุณภาวินี คิชิโมโตะนะครับเนาะ โอ้ เป็นยังไงก็ดีอกดีใจกับชาวจำปาดงนะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง FC เด้อ เอา สุดท้ายนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงเป็นของพี่ของน้อง FC ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุขคนนะครับเนาะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ